ชวนเพื่อนร่วมแคนของคุณมาช่วยกันทำอีเวนต์ผู้กล้าท้าด่วนเพื่อรับรางวัลล้ำค่าอย่างฉาก Clash-a-Rama อีเวนต์จะเริ่มในวันพุธที่ 13 สิงหาคมเวลาบ่าย 3 มีเวลาเล่น 7 วัน ถึงวันพุธที่ 20 สิงหาคมเวลาบ่าย 3 มีเวลาแลกของต่ออีก 2 วัน ถึงวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมเวลาบ่าย 3 อีเวนต์นี้เล่นได้ตั้งแต่บ้านเลเวล 7 ขึ้นไป อีเวนต์นี้มาพร้อมกับการเปิดใช้งานผู้กล้าไม่จำกัด คุณสามารถใช้ผู้กล้าได้เวลาอัปเกรด แก้วแนะนำให้ผู้ชมอัปเกรดผู้กล้าทุกคนเลย เมื่ออีเวนต์เริ่ม คุณจะเห็นรถเข็นน้ำอมฤตอารมณ์ที่ด้านซ้ายของแผนที่ เมื่อแตะจะเข้าอีเวนต์ผู้กล้าท้าด่วน รับน้ำอมฤตมืดจากการโจมตีเครื่องสูบ และรถเข็นของปล้น แล้วรับน้ำอมฤตมืดในจำนวนเท่ากันในไอศครีมน้ำอมฤต สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตที่สะสมได้กับ clan ของท่าน เพื่อรับรางวัลร่วมกัน ทำเส้นทางรางวัลให้เสร็จกับ clan ของท่าน และปลดล็อกฉาก ที่หน้าอีเวนต์คุณเจนแฟรงค์และรถเข็นไอศครีมของเขา ด้านล่างจอ คุณจะเห็นว่าสามารถสนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตได้ ก็สามารถกดสนับสนุนได้เลย แล้วไอศครีมน้ำอมฤตหายังไง เราไปดูกัน อีเวนต์นี้ครับสมาชิกใน clan ทุกคนจะต้องช่วยกันหาไอศครีมน้ำอมฤตมาสนับสนุนในอีเวนต์ ไอศครีมน้ำอมฤตนี่ครับหาได้ 4 ช่องทาง 1. ปล้นน้ำดำในคลังเก็บน้ำดำ เหมืองน้ำดำ บ้านและปราสาท clan น้ำดำจะถูกก๊อปปี้ไปเป็นไอศครีมน้ำอมฤต หากคลังเก็บน้ำดำของคุณตัน ไม่ต้องห่วง ไอศครีมน้ำอมฤตจะเก็บเกินได้ 2. รับจากแท่งขุดเจาะน้ำอมฤตมืด 3. รับจากรถเข็นของปล้น หากคุณเพิ่งกลับมาเล่นเกม Clash of Clans นี่คือเวลาดีเลยทีเดียว รีบรับแล้วเอาไปสนับสนุนเลย 4. ระหว่างอีเวนต์ เวลาโจมตีในหมวดผู้กล้าหลายคน คุณเจนผู้กล้าที่มีน้ำดำอยู่บนหัว ใช่ครับ หากเราโจมตีผู้กล้า เราจะได้น้ำดำ นั่นหมายถึงไอศครีมน้ำอมฤตเพิ่มนั่นเองจำนวนน้ำดำบนหัวผู้กล้าขึ้นอยู่กับเลเวลผู้กล้า ยิ่งผู้กล้าเลเวลสูง ยิ่งมีน้ำดำเยอะ ช่วงเวลา boost พิเศษ boost ไอศครีมน้ำอมฤต2เท่าในวันเสาร์และวันอาทิตย์ เมื่อได้ไอศครีมน้ำอมฤตมาแล้วนะครับ ก็สามารถแตะที่ปุ่มเพื่อเข้าหน้าอีเวนต์ได้นะครับ แล้วก็จะสนับสนุนได้นะครับ จะสนับสนุนเลยก็ได้ หรือจะเก็บไว้สนับสนุนทีเดียวเยอะๆก็ได้เลย และคุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าต่างด้านซ้ายนะครับจะแสดงการจัดอันดับสมาชิกใน clan โดยเรียงลำดับจากผู้สนับสนุนเยอะที่สุดไปหาน้อยที่สุด นี่เป็นการจัดอันดับเฉยๆ คนที่ได้อันดับ 1 หรืออันดับ 2 ไม่ได้อะไรเพิ่มครับ ด้านขวาจะมีรางวัลให้แคนเราทำ6เป้าหมาย เป้าหมายที่ 1 สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 250,000 หยดปลดล็อกหีบสมบัติ 5 ใบยกแคน สมาชิกที่สนับสนุนในไอศครีมน้ำอมฤตสามารถกดรับหีบสมบัติได้เลย และเราจะต้องเปิดหีบทันที แก้วขอให้คุณโชคดีครับ เป้าหมายที่ 2 สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 900,000 หยด จะปลดล็อกหีบสมบัติอีก 5 ใบ เป้าหมายที่ 3 สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 2,800,000 หยด จะปลดล็อกเหรียญทุบกระจาย 750 เหรียญสำหรับใช้แลกของในอีเวนต์ทุบกระจาย เป้าหมายที่ 4 สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 5,500,000 หยด จะปลดล็อกหีบสมบัติอีก 5 ใบ เป้าหมายที่ 5 สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 9,250,000 หยด จะปลดล็อกหีบสมบัติอีก 5 ใบ เป้าหมายที่ 6 เป้าหมายสุดท้าย สนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตถึง 30 ล้านหยด จะปลดล็อกฉาก Clash-a-Rama ฉากที่เราได้ใช้ฟรีตอนต้นเดือนสิงหาคมครับ หากแคนเราช่วยกันสนับสนุนไอศครีมน้ำอมฤตครบ 30 ล้าน ก็รับรางวัลได้ทุกขั้นเลย แก้วมีคำตอบสำหรับคำถามที่พบบ่อยมาฝาก สมาชิกในแคนสนับสนุนได้สูงสุดกี่คน คำตอบ อีเวนต์นี้สามารถสนับสนุนได้สูงสุด 100 คน ระหว่างอีเวนต์ ผู้เล่นสามารถเข้าออกแคนได้ รับรางวัลซ้ำได้ไหม เช่น รับจากแคน A แล้วออกไปรับที่แคน B ต่อ คำตอบ รับรางวัลซ้ำไม่ได้ แต่สามารถออกไปรับรางวัลขั้นที่ยังไม่ได้จากแคนอื่นได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแคนเราทำอีเวนต์เสร็จเร็ว คำตอบ ผู้เล่นสามารถสนับสนุนได้ต่อ หรือจะย้ายไปช่วยแคนอื่นก็ได้ หากผู้เล่นสนับสนุนที่แคนแล้วโดนเตะออก จะยังรับรางวัลได้ไหม คำตอบไม่ได้ ต้องอยู่ในแคนนั้นถึงจะรับรางวัลได้ แต่ผู้เล่นสามารถรับรางวัลได้ทันทีที่แคนปลดล็อก ไม่ต้องรอให้ถึงตอนท้ายอีเวนต์ และรางวัลรับได้จากทุกแคน หากผู้เล่นโดนเตะก็เข้าไปรับที่แคนอื่นได้ และนี่คือข้อมูลอีเวนต์ผู้กล้าท้าด่วน อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนร่วมแคนของท่าน แล้วรับฉาก Clash-a-Rama ยกแคน